อัปเดตความเคลื่อนไหวเมื่อคืนนี้คุณครูพี่เสือไม่ดุแล้วนะคะ แถมยังมีการเต้นให้รุ่นน้องได้ดูอีกต่างหาก แต่ว่าดันลืมท่าไปซะได้นี่สิคะคุณผู้ชม สงสัยว่าจะทำงานหนักค่ะโตลิกก็เลยมีการกระโดดเป็นกระต่ายเต้นโยงเยงไปเลยทีเดียวนะคะ ประมาณว่าเขินๆอะไรแบบนี้ค่ะ ก็นานๆทีเนาะเธอจะมีการหลุดโกะจำท่าไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็นอกจากจะมีคลิปที่ทาง YG ปล่อยออกมาแล้วเนี่ยก็ยังมีคลิปค่ะที่เจ้าแชงก็ถ่ายลงใน IG Story ของแฮงด้วยเหมือนกัน ก็เมื่อวานนี้นะคะเป็นวันสุนัขสากลโลกค่ะ คุณพักชายองค่ะ เธอก็เลยเอาแฮงเนี่ยมาอวดให้กับบลิงได้ดู ว่าแต่มีใครได้ยินเสียงของตะลิดนะ ตอนต้นคลิปด้วยหรือเปล่าไหนลองมาช่วยฟังกันดูนะคะคุณผู้ชม
어디 갔어? 여기 있네? 갖고 와. 알게 됐지요.
ส่วนบลิงที่เป็นโคนันค่ะ ก็ขอซูมตาแตกแบบเข้าไปใกล้ๆเลยดีกว่า คุณผู้ชมว่าโรเซ่นั่งอยู่ตรงนั้นคนเดียวหรือเปล่า หรือว่ามีตาลิดนั่งอยู่ด้วย เอ๊ะ หรือว่าจริงๆนอนอยู่ ดูจากเงาสะท้อนก็เหมือนว่ามีคนนอนอยู่ตรงนั้นด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่ต้องเครียดไปค่ะ เพราะว่าถึงไม่มีภาพปกติคู่นี้เขาก็อยู่ด้วยกันอยู่เสมออยู่แล้วอะเนาะ ยิ่งช่วงนี้ค่ะ ก็มีการซ้อมค่อนข้างหนักนะคะ เพราะว่าเดือนหน้าจะมีไปงานโคเชล่าแถมเดือนกรกฎาคมค่ะ แบ็คพิงก็จะไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตของ BST Hyde Park ที่ลอนดอนอีกด้วย แล้วก็ล่าสุดค่ะเห็นว่าแบ็คพิงค่ะจะไปจัดรอบ encore ที่ฝรั่งเศส ในเดือนกรกฎาคมนะ ที่ Stade de France ค่ะ ที่เป็นสนามกีฬาขนาดใหญ่ค่ะ ทุกคนได้ถึง 80,000 กว่าคนกันเลยทีเดียวนะคะ แบ็คพิงค่ะจะเป็นศิลปินหญิงกลุ่มแรกด้วยนะคะ ในประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศส งานนี้คือปังไม่หยุดค่ะ มีแต่งานคอนเสิร์ตใหญ่ๆนะ ที่จ่อรอคิวให้แบ็คพิงไปขึ้นแสดงโชว์ด้วยนะคะคุณผู้ชมแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารใหม่ๆเนาะมาเล่าสู่กันฟังค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า